เรื่องกรรมที่สงฆ์จตุวรรคพึงทำ 389 ภิกษุทั้งหลาย ถ้ากรรมที่สงฆ์จตุวรรคพึงทำ สงฆ์มีภิกษุณีเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ ภิกษุทั้งหลาย ถ้ากรรมที่สงฆ์จตุวรรคพึงทำ สงฆ์มีสิกขมานาเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีสามเณรเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีสามเณรีเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีภิกษุผู้บอกลาสิกขาเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีภิกษุผู้ต้องอันติมวัตถุเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ลงอุกเขปนิยกรรมเพราะไม่เห็นว่าเป็นอาบัติเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ ภิกษุผู้ถูกลงอุกเขปนิยกรรมเพราะไม่ทำคืนอาบัติเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีภิกษุผู้ถูกลงอุกเขปนิยกรรมเพราะไม่สละทิฏฐิบาปเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีบันเดาะเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีคนลักเพศเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีภิกษุผู้เข้ารีดเดียรถีเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีสัตว์เดรัจฉานเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีผู้ฆ่ามารดาเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีคนผู้ฆ่าบิดาเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีคนผู้ฆ่าพระอรหันต์เป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีคนผู้ประทุษร้ายภิกษุณีเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีภิกษุผู้ทำลายสงฆ์เป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีภิกษุผู้ทำร้ายพระศาสดาจนถึงห่อพระโลหิตเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำ มีอุภโตพยัญชนกเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำมีภิกษุผู้เป็นนานาสังวาสเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำมีภิกษุผู้อยู่เป็นนานาสังวาสเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำมีภิกษุผู้อยู่ในนานาสีมาเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำมีภิกษุผู้อยู่ในอากาศด้วยฤทธิ์เป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำสงฆ์ทำกรรมแก่ภิกษุใด มีภิกษุนั้นเป็นที่สี่ทำกรรม ไม่จัดเป็นกรรมและไม่ควรทำเรื่องกรรมที่สงฆ์จตุวรรคพึงทำจบพึง